โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXIV Channel นะครับผม วันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผม วันนี้นะครับผม ผมจะมาสอนวิธีลง Boss ใหม่กันนะครับผม สำหรับคลิปก่อนที่ผมได้บอกไว้ว่าธาตุถ้าตัวละครไม่ใช่ธาตุลมตีไม่เข้า ผมขอให้ทุกคนล้างออกไปเลยนะครับผม ทุกธาตุตี Boss ตัวนี้เข้าหมดครับ แต่เดี๋ยวผมมาบอกว่าทำไมถึงตีไม่เข้ากันนะครับผม สำหรับ Boss ที่ผมลงก็ประมาณนี้เนาะ Boss เวลเก้าสิบเลยนะครับผมสำหรับทีมใหม่นี่เลยครับผม ตัวยืนพื้นก็คือตัวแรกจะเป็น skill C นะครับผม skill C จะยืนพื้นเลยนะตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นนี่เลยครับผมเป็นรีฟาผมแนะนำว่าเอาเป็นรีฟายืนพื้นเลยนะหนึ่งตัวต้องมีในทีมแน่นอนคือรีฟานะครับผม อีกสองตัวที่เหลือแนะนำให้เอาเป็นตัวที่เป็น Magic Attack นะครับผมเป็น Magic Damage อ่ะเออให้เอาไว้นะครับผม แล้วก็ส่วนสองตัวข้างหลัง ตัวหนึ่งเอาเป็นสีเขียวนะครับผม เอาไว้เพิ่ม Incarnate Skill ตอนเริ่ม turn นะครับผมเนี่ยไหมสามสิบ turn กับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่า Alice ตีกายภาพเอาไว้อีกตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต้องมีทำไมต้องแยกครับผมว่ามันเป็นตีกายภาพตีเวทตีอะไร เดี๋ยวผมบอกครับผม Boss ตัวนี้มันกวนครับผมนะเริ่ม turn มาปุ๊บ Boss จะตีเราก่อนสองทีนะครับผมเนี่ยตีหมู่อันรอบนึงแล้วก็ตีเดี่ยวเอ้ยตีสามทีตีสามทีผมพูดผิดโอเค
敵のシ
เอ้ยโหผมพลาดละจริงๆผมต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเล่นมือนี้ก่อนนะเนี่ยคือเข้ามาปุ๊บอะทุกคนสังเกตตรงหน้า Boss ตรงที่ผมกดดูดีนะ Boss จะมีสัญลักษณ์ที่มันเป็นรูปหมัดแล้วมันเป็นรูปโล่อยู่นะครับผม อันนี้คือ Boss ต้านกายภาพนะครับผม คือกายภาพอ่ะจะตีไม่เข้าเลยนะครับผม แม้แต่นิดเดียว Boss จะจะตี Boss ตัวนี้ไม่เข้านะสำหรับใครที่ตีกายภาพนะครับผม ผมถึงได้บอกว่าให้เอาตัวที่เป็น Magic Attack Magic Damage มาเนี่ยตีนะครับผม แล้วก็ต้องมี break skill ด้วยนะ อย่าลืมนะครับผม อ่านี่เห็นไหมผมก็เอา Sinon มานะครับผม นี่เห็นไหมตีเข้าหมื่นสองแรงมาก Asuna ผมก็ขอตีเป็นแบบ Assault ก่อนดีไหมเนี่ยอ่ะขอตี Assault ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้ผมพลาดละกี้วีดีเข้ามามัน auto เฉยเลย งงเลย
任せてみなさい。
โอเค ป้งเห็นไหมตีเข้าแปดพันละ ผิดกับคลิปก่อนนะ คลิปก่อนตีเข้าแค่พันสองพันสามประมาณนี้ อันนี้ก็ตีเป็นแบบ Magic Attack ไปแล้วกันนะ Charge skill ไป เมื่อกี้ไม่น่าเลย ครั้งก่อนผมลืม ผมปล่อย auto อยู่ไง เก็บแต้มก็ปล่อย auto ไป อันนี้ก็เหมือนเดิม buff ให้ buff ให้คีเซ่ไปก่อน แล้วก็ break skill ไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม มา
システムコール。
เดี๋ยวทุกคนดูนะครับผม บังตีเราละ
敵の戦意をゼロにしましょう。
โอเคมามันจะประมาณนี้นะครับผม เราใช้ Asuna เบรกรอบหนึ่งนะครับผม เพื่อที่ Boss จะได้เบรกเป็นศูนย์ แล้ว turn เราจะล่นขึ้นมาอีกสองตัว
行くわよ。
อันนี้คือผมคำนวณคำนวณมาหมดแล้วนะ
攻撃チャンスね。
เห็นไหม ตัวนี้ใส่ skill charge เสร็จปุ๊บ Incarnate เราขึ้นร้อยพอดี แล้วเราล่น turn ให้ แอออะไรนะ Sinon ขึ้นมาใช้ Incarnate Skill เพราะว่า Sinon ใช้ Incarnate Skill ได้แรงมากนะครับผม ใช้ Incarnate แบบ Magic Attack เนาะ เนี่ยทุกคนดูสัญลักษณ์ Boss ไว้อยู่เหมือนเดิมนะ Boss จะเป็นต้านเวทอยู่นะครับผม รูปหมัดคือ เอ้ย ไม่ใช่ต้านเวท ต้านกายภาพนะครับผม รูปหมัดคือต้านกายภาพนะ มา charge skill เหมือนเดิมครับผม ก็โอเคตีเสร็จปุ๊บ
まだまだ。
เราอย่าเพิ่งให้รีฟาออก
スキルを使って。
turn นะครับผม เรา stay รีฟาไปก่อน แล้วก็ให้ Sinon ออกต่อเลยนะครับผม ทุกคนอ่านตรง Incarnate ที่มันโผล่มาด้วยว่ามันเป็น Magic Attack หรือว่าเป็น Slash Attack หรือว่าเป็น Third Attack นะครับผม ถ้าเป็น Third Attack กับ Slash Attack คือตีกายภาพนะครับผม ถ้าตี Magic Attack Magic Attack คือตีเวทนะครับผม มา
私に力を貸しても。
ปึ๊บ ห้องสองหมื่นสาม ก็บึ้มอีกรอบสองหมื่นแปดโอเค กด yes ไปเลย
私に続いて。やろう。ええ、続くわ。
โอเค
つなぎます。
แนะนำให้ใช้ตีแบบ
外さない。
Magic Attack ให้หมดเลยนะแต่สำหรับ
今がチャンスね。
รีฟาผมจะ heal เนาะ จริงๆ ผมขอ buff ให้ได้ไหม โอเคแล้วก็
狙っていくわ。
ชนะตีแล้วก็
やってみます。
โอเค ใน charge skill ไปก่อน จะประมาณนี้นะครับผมแต่บอกเลยว่าทำอย่างเงี้ยเสี่ยงตายนะ
システムコール。
เพราะว่าผมไม่ได้ heal นะเมื่อกี้
これくらい決めてみせるのね。
เมื่อกี้ถ้าใครสังเกตเห็นคือผมจะลังเลระหว่าง heal กับ buff
強化しますね。
ให้
やっ。
ทีเซ่นะครับผม แนะนำว่าถ้าใครไม่มั่นใจคือให้ heal ดีกว่านะครับผม
任せて。受けてみなさい。
อันนี้คือผมบอกว่าผมเสี่ยงตายนะ
みんな強化するね。
ผมเสี่ยงอยู่ตอนเนี้ย
まだまだ。
ป้องแปดพันเจ็ดคือเข้าหมดตีเข้าหมดนะครับผม
タイミング合わせて。
จะประมาณนี้นะครับผม
一気に叩くわよ。はあ。
โอเค skill C ผมแนะนำให้เอามาเป็น Magic Attack ดีสุดนะ มันจะเร่ง damage ได้ตอนต้นเกมเยอะนะ โอเค Incarnate แล้วก็มันจะตีเดี่ยวมั้ง เอาตีหมู่ซะงั้น
下がってください。
โอเค
敵の真意を削りましょう。
จังหวะนี้ปุ๊บเราไม่ต้องคิดอะไรเลย อ่ะทุกคนสังเกตตรงตัว Boss ก่อนเดี๋ยวผมค่อยอธิบาย Boss มันเปลี่ยนไปแล้วครับผม Boss มันเปลี่ยนจากต้านกายภาพเป็นต้านเวทแล้วนะ ตอนนี้ทุกคนดูดีๆนะ มันจะเป็นรูป เห็นไหมมันจะเป็นรูปคาถานะ ทุกคนจะเป็นรูปคาถาแล้วมันจะเป็นรูปโล่นะครับผม อันนี้คือ Boss ต้านเวทแล้วนะ turn ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับผม Boss จะเปลี่ยนจากต้านกายภาพเป็นต้านเวทนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราใช้ตัวตีเวทไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยกแผงเลยเดี๋ยวดู
皆さん回復します。
อันนี้ฮิลไปก่อนนะ Sinon ตอนนี้ Sinon ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม ผมเปลี่ยนเป็นรีฟา ไม่ใช่รีฟาสิ Alice เออ อะไรเนี่ย ก็ break skill เห็นไหม slash attack อันนี้คือตีกายภาพนะครับผม เดี๋ยวดูตีกายภาพจะเข้านะครับผม โอ้มเห็นไหม ตีกายภาพเข้าแล้วนะตอนนี้ เจ็ดพันสองร้อย นะครับผม อ่ะอันนี้ใช้ Asuna เบรกต่อ Asuna แนะนำให้ใช้ skill C ตอนอย่างเดียวนะตอนเนี้ย โอเค หกพัน โอเค อันนี้เราชาร์จขึ้นมาได้ ห้าสิบสาม นะครับผม
ディスチャージ。
อีเวนต์นี้ผมขอไม่ fix ว่าเป็นตัวละครอะไรที่ต้องลงนะครับผม fix อย่างเดียวคือขอเป็นตัวละครธาตุสีเขียวถ้าใครมีเยอะๆนะ
回復してください。
โอเค
危険な技が来るわ。
จังหวะนี้เปิด เปิดมาถึงปุ๊บ เราอันนี้ได้เลยนะ เรา buff ทีเซ่ก่อนเลย
強化しますね。
เพื่อให้ทีเซ่ได้ออกนะครับผม ต่อไป Incarnate Skill นะครับผม อันนี้ผมแนะนำว่าให้ Asuna เบรกดีกว่านะครับผม หรือตัวที่ damage น้อยๆอะเบรกดีกว่า ส่วน
敵の真意をゼロにしましょう。
Alice damage หลักผมจะตีเป็น Assault ไปเลย จะตีแรงมากนะครับผม นี่ไง หมื่นสอง ต่อไปอันนี้
チャンスよ、
เห็นไหมอันนี้คือ
みんな狙っ
Incarnate ได้ละ Boss ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามี break skill ป่ะนะแต่น่าจะมี
まだまだ。
แต่น่าจะน้อยมาก เพราะผมได้ โอ้สถานะอะไรวะเนี่ยขึ้นเต็มหมดเลยเมื่อกี้
真意スキルを使いなさい。
อันนี้ผมจะ heal แล้วนะ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้อง buff ทีเซ่แล้วตอนนี้ ว่าเราได้ Incarnate Skill มาแล้ว นะครับผม อืม
敵の真意を削りましょう。
เหลืออีกแปด turn ผมขอนับ turn มันงั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด turn จะสิ้นสุดที่ อ่า ชื่ออะไรนะ Alice ใช่ไหมเออ ก็เบรกไปเรื่อยๆแล้วกัน ยังไม่ต้องรีบอะไรอยู่แล้ว โอเค ป้ง โอ้ แหลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เน็ตอาจจะไม่ดีหรือเครื่องไม่ดี สักอย่างหนึ่งอะ ว่าทำไมมันมาแหลกอะไรอีกเนี่ย อัดตั้งนานไม่แหลกนะ เอางงเลยเอา เออ อัดอะไรเนี่ย โอ้ย โอเค น่าจะดีขึ้นแล้วมั้ง อันนี้ก็เป็น slash attack ไปแล้วกันนะครับผม
そこね。
โอเค ปุ้ง ต่อไป ฮิวต่อเลยนะครับผม
敵の真意をゼロにするわよ。
ฮิวไม่น่าทันมั้ง ท่านี้ล่ะ ท่านี้ล่นขึ้นมาได้อยู่ เราจะพยายามให้รีฟานะครับผม เอ้ย เออ ใช่ รีฟา ได้ใช้ skill นะครับผม ได้ใช้ skill Incarnate นะ อืม อ่า อ่ะ buff มั่วดีกว่า จังหวะนี้ต้อง buff มั่วละ
強化しますね。
โอเค มา โอเค
大技が来ます。
โอเค อันนี้ผมแนะนำ heal ดีกว่า
みんな強化するね。
heal เพิ่ม Magic Attack โอเค นี่เหลือ turn สุดท้าย ผมให้รีฟาเข้ามาแล้วใช้ Incarnate Skill จบเลยครับผม
すべての力を出し切る。
ไม่รู้ damage จะถึงมันนะสามแสน
これでも
เพราะที่ผมลงมันถึงสามแสนนะ ปงห้าหมื่นละ มา
私に続いて。ええ、
อันนี้ใช้ skill A ให้หมดเลย
全力でいきます。つなぎます。今がチャンスね。
ตีอย่างเดียวตีทั้งวัน
外さない。やってみます。そこだ。やっ。
ปุ้ง โอเค สองหมื่นหนึ่ง
行くぞ。
ดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ถึง ถึง โอเค ถึงสามแสนนะ
そこね。
ทีมผมจะทำได้ประมาณนี้แหละ แค่สามแสน เพราะคนอื่นเขามีตัวละครสีเขียวเยอะกว่าผมอะ
力を合わせよう。
ก็ปล่อยให้เขา เอ่อ ได้แต้มไปแล้วกัน อืม นี่ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ประมาณนี้ โอเค นี่คือ damage ทำได้ตอนจบนะครับผม จะประมาณนี้ เดี๋ยวรอมาก่อน โอเค ภารกิจผมก็ทำเสร็จเรียบร้อย ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับผม ขึ้นเป็นอันดับสี่อยู่เลยนะครับผม อันดับเดิมเลย ไม่ไปไหนเลย ฮึ่เสียใจ โอเค
やりましたね。
ประมาณนี้นะครับผม สำหรับทีม ที่ผมแนะนำให้ลงสำหรับ Boss นี้นะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาจัดทีมกันต่อเลยนะครับผม สำหรับการจัดทีมนะครับผม ถ้าใครที่ไม่ไม่ได้มีตัวละครแบบผมนะครับผม มาเดี๋ยวผมมาสอนจัดนะครับผม ยืนพื้นอยู่แล้วนะสองตัวแรก รีฟากับทีเซ่ อ่า แนะนำว่าให้ดูตรง skill C ก่อนเลยนะอย่างแรก skill C นะครับผม สมมติว่าตัวไหนบ้าง เราต้องคัดก่อนนะว่าตัวไหนเราบ้างที่มี skill C นะครับผม อ่ะก็ดูอันนี้ก่อนก็ได้อ่ะ Eugeo นะครับผม Eugeo เห็นไหม skill C ของเขาจะเป็น slash attack นะครับผม ก็คือจะเป็นตีกายภาพนะ slash attack ตีกายภาพนะครับผม แล้วก็เห็นไหมมี magic attack ด้วย แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เอา Eugeo ไปนะ ผมแนะนำว่าให้เอาตัวที่มันแบบว่าเป็น skill C ที่เป็น magic attack ไปดีกว่านะครับผม ว่าช่วงแรกๆอ่ะเราจะได้ใช้ skill C เยอะนะครับผมส่วนส่วนช่วงหลังๆเนี่ย skill C เราจะไม่ค่อยได้ใช้ละ ก็แล้วแต่คนจัดนะครับผมต่อไปเป็น skill Heal นะครับผม Heal ก็ไม่ต้องอะไรอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าใครมีรีฟานะครับผมทุกคนก็จะน่าจะมีรีฟาอยู่แล้วทุกคนน่ะน่าจะมีรีฟาอยู่แล้วผมเชื่อนะครับผม แต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะลงแค่เวลประมาณห้าสิบก็พอแล้วเนาะเอาแค่แต้มก็พอแล้วเอาแค่แต้มแล้วก็ได้ของรางวัลในอีเวนต์นะครับผมประมาณนั้นเนาะ ต่อไป Magic Attack อีกสองตัวที่จะเอามาต้นเกมนะครับผม Magic Attack เราก็ดูก่อนว่าตัวไหนบ้างที่เราเป็น Magic Attack นะครับผม แล้วก็นั่งไล่ดูทีละตัวเลยนะครับผม สำหรับทีมผม ก็มี Magic Attack แค่สองตัวเนี่ยแหละ Asuna ตัวนี้เป็น Third Attack นะครับผมเป็น Third Attack ก็คือเป็นตีกายภาพเนาะ แล้วก็เป็นเพิ่ม skill C ด้วยนะครับผม อืม Asuna ตัวนี้เพิ่ม skill C ทั้ง Heal ทั้ง skill C ด้วยนะครับผม จะประมาณว่าไอ้นี่เลยนะ จะประมาณว่าเป็นแบบตัวคล้ายๆกับรีฟาเลยเนาะ skill เหมือนรีฟาเป๊ะเลย อ่า อันนี้ก็เป็นนี่ Extra Strong นี่เป็น Magic Attack แบบ Extra Strong ด้วยนะครับผม เป็นทั้งตัว Heal แล้วก็เป็นตัวตีได้เลยนะ แต่เสียดายที่ไม่มี skill B นะครับผม ผมแนะนำว่า Magic เอ่อ ตัวที่เป็น Magic Attack เราเนี่ย เป็นตัวละคร Magic Attack เนี่ย ให้เอาให้มี skill B ด้วยนะครับผม skill Break เนาะ เราจะไม่ได้ เราจะไม่ต้องพึ่ง skill B ตัวอื่นมากนะ แล้วก็ธาตุน้ำอย่าลืมนะครับผมว่าธาตุน้ำอีเวนต์นี้ลงไม่ได้นะครับผม ลงไปคือสกอร์เราลดยับยับแน่นอนนะครับผม อ่า ตัวละครผมน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละเนาะ อืม โอเค ประมาณนี้แหละ สมมติว่าผมจัดเสร็จแล้วนะ โอเค ต่อไปตัวตีกายภาพอีกตัวหนึ่งนะครับผม เข้ามาดูกันว่าตัวตีกายภาพก็แนะนำเหมือนเดิมนะ มี skill B แล้วก็มี skill A ด้วยนะครับผม ผมแนะนำเป็นอย่างนี้นะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อน ดูก่อนนะครับผม ถ้านี่ ผมลองจัดแบบพี่เลนดูดีไหมเนี่ย จัดแบบพี่เลนดูมา ผมรู้แล้ว แต่เสี่ยงนะ ผมบอกเลยทีมนี้เสี่ยงเหมือนกัน คืออีเวนต์นี้ผมจัดหลายทีมไม่ได้อะเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมมี skill C น้อย ตัวละคร skill C ผมน้อยมาก น้อยจริงๆ หรือไม่มีเลยด้วยซ้ำ ส่วนอย่างที่สองเลยก็คือตัว Magic Attack ผมอาจจะน้อยนะครับผม ผมเลยไม่สามารถจัดทีมอื่นให้ทุกคนดูได้นะครับผม ผมก็ต้องขออภัยไว้นะเรื่องนี้ด้วยนะ เพราะว่า skill กายภาพผมมันเยอะกว่า เนี่ยผมก็สามารถเอากายภาพมาลงได้อะเนาะ จริงๆอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่ง คือซอทิเลน่าแต่ว่าซอทิเลน่าผม มันเป็นธาตุน้ำ แล้วมันแพ้ทางตัวนี้ผมก็เลยไม่เลือกที่จะเอามาลงดีกว่า โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเอา เอา Eydis มาลงเนี่ยจะได้ไหมว่า Eydis ก็เป็นเจ้าของอีเวนต์นี้อยู่แล้วเนาะ เออ
敵の真意を削るわよ。
เหมือนเดิม buff ให้ทีเซ่ก่อนอย่างแรกเลยนะครับผม
強化しますね。
ต่อไป break skill ฝั่งตรงข้ามเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้ผมขอแนะนำแค่สองทีมแล้วกันเนาะเพราะตัวละครผมมาดูแล้วมันน้อยมากเลยอะ
システムコール。
มันจับไม่ได้แบบทีมก่อนอะเนาะ ตอน break skill ตอนเนี้ยมันมีตัวเบรกพอเนาะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนตอนนั้นน่ะจะมีตัวเบรกพอไหม ไอตอนที่เป็นกายภาพอะตีกายภาพอะ
まだまだ。
โอเค อืมแล้วก็ อันนี้เป็นทีมที่ทุกคนเอ่อทีมที่ ทีมสำหรับคนที่มี skill B ไม่พอนะเดี๋ยวผมจะมาสอน ว่าทำไงให้ skill B มันพอ
強化しますね。
น่าจะได้แหละเพราะว่าวันนั้นยังทำได้เลย ปึ๊บโอเคเบรกเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ได้วางแผนเอาไว้โอเค
システムコール。
นี้ลง step เดิมเลยนะ ทุกคนก็ลองแกะดูแล้วกันนะว่าผมลงแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง ใครไม่เข้าใจก็
敵の真意をゼロにしましょう。
ลอง ลองถามผมได้แล้วกันนะ คอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากแบบอยากรู้ลึกรู้จริงๆใต้
行くわよ。
description ผมอะ่ะมันมีเพจ Facebook อยู่นะครับผมเป็นเพจที่คนกดไลค์ไม่เยอะก็ช่วยเข้าไปกดด้วยแล้วกันเนาะเออโปรโมทเลยดีกว่า
攻撃チャンスね。
ใครที่อยากแชทส่วนตัวกับผมก็เข้าไปแชทในนั้นได้เลยนะครับผม ผมตอบทุกคอมเมนต์นะ
ディスチャージ。
ตอบทุกแชทนะครับผม
まだまだ。
ถ้าตอบทันนะ โอเคเหมือนเดิมอันนี้
新スキル。
ให้ Sinon ใช้ skill
私に力を貸してね。
Incarnate โอ้ ไปแล้วจ้าสองหมื่นสอง สองหมื่นเจ็ด
私に続いて。
จริงๆถ้าใครมีตัวที่มัน buff
ええ、続くわ。
ไอ้ Magic Attack ขึ้นมาได้อะผมแนะนำให้เอาใส่ด้วยนะ
つなぎます。外さない。
คือจริงๆผมอะมี คือ Asuna นี่แหละมีเหมือนกันแต่ว่า เออมันจะอธิบายยังไงดี มันจะเบรก skill เออมันจะเบรกไม่ทันนะถ้าผมทำอย่างนั้น
今がチャンスね。
อันนี้ก็เหมือนเดิม heal นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็
狙っていくわ。
ตี อันนี้ก็ชาร์จไปโอเค
やってみます。システムコール。
เอ๊ะผมลืมใช่ไหมกี้รู้สึก
皆さん回復し
อ๋อ
任せて。受けてみなさい。
หมื่นสี่ เหมือนเมื่อกี้ผมลืม
ディスチャージ。
ผมลืม buff ให้ทีเซ่นะ
まだまだ。
เออ ดูแล้วผมลืม buff ให้ทีเซ่จริงๆอะเมื่อกี้รีฟาผมต้อง
タイミング合わせ一気に叩くわよ。
buff ให้ทีเซ่นะครับผม เออ พลาดละ แต่ไม่เป็นไรหรอก จริงๆแต้มถ้าใครลงถึงสามแสนผมก็โอเคแล้วนะ ว่าอีเวนต์นี้มันเหมาะสำหรับอีเวนต์คนที่มีตัวละครเยอะอะ อ่า ผม ผมพูดเลย อีเวนต์ตัว ตัวละครต้องเยอะเหมือนกันอะ เพราะว่าเราได้ใช้หน้า rotation เยอะแน่
敵の真意を削りましょう。
อ่า เห็นไหมอันนี้ทุกคนสังเกตด้วยนะ อันนี้คือต้านเวทแล้วนะ มันจะเป็นรูปคาถาแล้วก็เป็นรูปโล่นะ เราก็หยิบมาเลยครับผม นี่ ปึ๊บ <laughs> buff buff ให้ตัวเบรกเรานะ อ่า
強化するわ。
นี่มาถึงปุ๊บ buff เลย ไอดิส ไม่ โอเค เหมือนกัน buff เหมือนกัน โห buff กระจาย
強化しますね。
โห เบรกเหลือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคน คิดดูแล้วกัน
はあ。
อันนี้แค่เบรกตัวเดียวนะ ผมใช้เบรกตัวเดียวเลยนะ
敵の真意はテロにします。
อาจารย์เกือบใช้ skill ผิดละ
まだまだ。
ไหนเห็นไหม magic attack ตีไม่เข้าแล้ว แต่ทีมนี้น่าจะทำ damage ได้น้อยกว่าทีมเมื่อกี้นะทุกคน โอ้ยโดนมัดนี่อีก
危険な技が来ます。
ถ้า break skill น่าจะทันอยู่ buff ดีกว่า buff ดีกว่าไหม หรือไงดี โอเค โอเค turn รีฟามา เรา heal ทันนะ
強化しますね。
ดู turn ด้วยนะครับผม เวลาเล่นอย่าลืมนะครับ ปุ้ง โอเค turn เราน่าจะมาต่ออีกประมาณสอง สองตัวได้นะ
チャンスです。
ไม่มาแฮะ
狙いましょう。
ถึงไหม ไม่ถึงแต่เกือบ
まだまだ。
โอ้ย buff หาย นี่มาแล้ว ไม่เอา magic ไหม ถ้าตีก็ตีได้ แต่ magic ดีกว่า
システムコール
ป้ง magic มันตีไม่เข้าหรอกทุกคน
ディスチャージ。
แต่ว่าผมจะเอา heal นะ
私に任せて。
ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมผมชงใช้ skill นี้ ทำไมไม่ใช้ skill A ล่ะ ว่าเหตุผลคือผมใช้รีฟาตีครับผม เอาไว้สร้าง skill เอ้ย สร้าง damage เยอะๆ ดูดิ ตีหมื่นสองอ่ะ โอ้ย มันใช้อีกแล้ว
敵の真意を削りなさい。
โอเคจังหวะนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมาก มาก มากเลย เดี๋ยวผมขอนับเพิ่มหนึ่ง หก เจ็ด ทันไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทันไหมนะ คือทีมนี้มันจะลงไม่ตายตัวนะทุกคน บอกเลยว่ามันลงไม่ตายตัวเลย ทีมแบบเนี้ย
そこね。やあ。強化するわ。
รีฟาล่น turn ขึ้นมาทันอยู่ เนี่ยเราต้องมานั่งนับ turn ว่าให้ให้รีฟาใช้ Incarnate Skill อีกอะ มันจะยากก็ตรงนี้แหละทุกคน การนับ turn ต้องนับให้เป็นด้วย
強化しますね。
อ่ะ Boss ตี โอเค ไม่เป็นไร Boss ตีไป Boss ตีไป โอเค สวย Boss ตีรีฟา
危険な技ね。
โอเค เข้า gap อยู่แล้วเนี่ย เข้า gap เราอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่คือผมลงไปผมคำนวณไปเลยนะ ไม่ได้มีมาแบบว่า อย่างงู้นอย่างนี้ อ้าว โอ้ผมคำนวณพลาดเหรอเนี่ย
お疲れ様。
โอ้ย โอ้ อันนี้ผมคำนวณพลาดเองใช่ไหมเนี่ย หรอ เมื่อกี้ว่านับ turn แล้วนะ เอ้าซะงั้น โถ มี มี Incarnate แต่ไม่ได้ใช้ โห สามแสนสี่ เนี่ย ทุกคนสังเกตดูดีๆนะว่า สกอร์มันจะต่างจากเมื่อกี้มากเลยนะ ต่างกันสองแสนอะ
お疲れ様でした。
โห โอ้ย เมื่อกี้ เอาเป็นว่าทีมนี้ใช้ยากแล้วกันนะ เพราะว่า skill break มันไม่ มันไม่ตายตัว คือมันให้ มันต้องให้ Eydis buff break แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เบรก แล้วทีนี้ นี่ อัน อันนี้คือผมมาเล่นแบบสดๆเลยนะ แบบไม่มีแบบ ผมไปนั่งทำการบ้านมาก่อน คือแบบอันนี้ผมจัดทีมโชว์ดูอะไรดูเลยนะว่าจัดทีมอย่างนี้มันดีไหมหรือว่าอะไรยังไงนะ โอเค คนอื่นก็ประมาณนี้เหมือนเดิม ค้างน่าจะโหลดอยู่มั้ง น่าจะโหลด โอเค โอเค สำหรับทีมลงของผมก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นทีมนี้นะครับผม เดี๋ยวผมโชว์ก่อน เนี่ย เป็นทีมนี้เนาะ ก็คือจะมี Magic Attack สองตัวนะครับผม เดี๋ยวผมสรุปให้คร่าวๆแล้วกันนะ สรุปคร่าวๆก่อนแล้วกัน ก็คือ Boss เนี่ยจะมีทั้งต้านเวท แล้วก็ต้าน ต้านกายภาพนะครับผม Turn ตั้งแต่ turn ที่ สี่สิบ ถึง turn ที่ ยี่สิบ กว่าๆทุกคนต้องสังเกตตรง Boss หน้า Boss นะว่า มันต้านเวทหรือต้านกายภาพตอนนั้นนะ ถ้ามันเป็นต้านกายภาพมันจะเป็นรูปหมัด แล้วมันจะเป็นรูปโล่นะครับผม อันนั้นคือต้านกายภาพนะ แต่ถ้าต้านเวทนะครับผม มันจะเป็นรูปคาถาแล้วก็มันเป็นรูปโล่นะครับผม อันนั้นคือต้านเวทนะ ตั้งแต่ turn ที่ สี่สิบ ถึง turn ที่ ยี่สิบ กว่าๆ Boss จะต้าน ต้านกายภาพนะครับผม แล้วก็ตั้งแต่ turn ที่ ยี่สิบ กว่าๆถึง turn ที่หนึ่งเนี่ย Boss จะต้านเวทนะครับผม ก็คืออันเนี้ยมันให้เราอีเวนต์เนี้ยมันให้เราใช้ rotation ให้เป็นนะ ก็คือต้องสับตัวนี้มาตัวนู้น ตัวนู้นมาตัวนี้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ damage ที่ผมทำได้ก็จะอยู่ที่ห้าสี่แสนเอ้ยห้าแสนสี่หมื่นสองพันนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก็ใช้ skill C มี skill C มี skill heal นะครับผม ถ้า skill C เนี่ยผมแนะนำให้เอาตัวที่มันสามารถ buff skill C ได้เลยเนาะ แต่รีฟาก็คงยืนพื้นอยู่แล้วล่ะอีเวนต์เนี้ย แล้วก็ตัวข้างหลัง สองตัวนะครับผมก็จะเป็น skill ที่เอ่อเป็นตีกายภาพตัวหนึ่งแล้วก็เป็นเพิ่ม skill Incarnate ช่วงต้นอีกตัวหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดให้ด้วยนะครับผม
新たな生命が生まれる季節は、
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นสาระให้ใครหลาย
やはり心が浮き立ちますね。
ๆ คนได้นะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ